สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันเกิดยายหนูเนาะเมื่อคืนก็นั่งยาวเลยคุยกันกับ เพื่อนๆ birthday ใน channel ช่องของยายหนู แล้วก็ไปต่อที่ห้องน้องนิ่มไปร้องเพลง จนยันเจ็ดโมงเช้าถึงได้เข้านอนนะ ก็ล้มตัวลงนอนได้สักพักหนึ่งก็หลับ แล้วก็นี่ตอนนี้ก็ ประมาณเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมง ตื่นมาแล้วออกมาข้างนอกห้องนอน ก็เซอร์ไพรส์มีเลย ลุงบอกว่า มีคนทำให้ลุงเนี่ยมีความรู้สึกแย่ <laughs> ไปดูกันเขาว่าอะไรแทนแทนแทน Who that? Who sent that to me?
Uh, let's find out who's making me look bad.
<laughs> No.
Happy birthday, sending flowers, smells across the miles to wish you a happy birthday from Batam Island.
Batam Batam Island, Indonesia.
Uh, Sim McKee.
Right? Siri.
Siri,
Yeah.
Siri McKee.
พี่สิริ พี่สิริขอบคุณมากเลยพี่สิริเซอร์ไพรส์ลุงแบบว่า
It's very beautiful.
เออ thank you ขอบคุณค่ะพี่สิริโอ้ยเซอร์ไพรส์หนูนั่นในชีวิตไม่เคยมีใครเซอร์ไพรส์แบบนี้นะพี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ